วันนี้มาเดินตลาดกันนะคะ ตลาดคนเดินเล่น วันนี้คนคึกคักคนคึกคักสิ้นเดือนสิ้นเดือน สิ้นเดือนมาคึกคักคึกคัก มันใหญ่ออกไปทางโน้นอีกค่ะ มันใหญ่ออกไปโซนโน้นอีก ที่ตอนนั้นที่กำลังจะเปิดไง ห่อหมกปลา เดินเข้ามาข้างในนะคะ มันจะเป็นตลาดสดข้างนอก
วันนี้ปูทอดไม่มาขาย
จะมีที่นั่งนะ ขับรถ30 บาท
ใช่อีกอย่างหนึ่งเป็นเหมือนกับสี่เหลี่ยมอ่ะ
น้ำพริกน่ากิน
สี่เหลี่ยมเหรอ นั่งกินข้าว ไม่ใช่นี่นะที่มีหิ้วหิ้วอย่างเงี้ย
ซื้อน้ำพริกไปไว้กิน
มะนาว3 ลูก 10 บาทผักบุ้งกำละ10 บาทส้มตำถุงละ20 บาท มะนาว3 ลูก 10 บาทผักบุ้งกำละ10 บาทส้มตำถุงละ20 บาท มะนาว3 ลูก 10 บาทผักบุ้งกำละ10 บาทส้มตำถุงละ20 บาท มะนาว3 ลูก 10 บาทผักบุ้งกำละ10 บาทส้มตำถุงละ20 บาท
อันนี้คืออะไร
ไก่ยอทอดนึ่งน้ำยำมะนาวสดแท้ครับผม
อ๋อ
ไว้ก่อนนะครับยำฟรีเลยพี่สาวกี่ชิ้นดีครับ
ชิ้นเท่าไหร่
มีทอดกับนึ่งจ้ะหรือจะเป็นหมี่ไก่ทอดก็มีจ้ะ
ไก่ทอดยำ ชิ้นเท่าไหร่นะ
ชิ้นละ10 บาทจ้ะ
อ๋อ3 ชิ้น
เดี๋ยวผมแยกน้ำยำไปให้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ไก่ยอ
ไก่ยอยำ
นี่ครับน้ำยำอยู่นี่นะครับ
ทุเรียนทุเรียนผลไม้สวยๆจ้า ถาดละ50อย่างสวยเลย อันนี้เป็น
ได้ก็ได้ไก่เท่าเดิม ข้าวเท่าเดิมไม่เอาจานไปใส่ให้เปลืองจานให้ล้าง
เค้กครีมชิ้นละ20
กระมังมาไม่เชื่อ มีโอ้ย เอา20เอาน่องมาแท้ด้วยสองน่อง
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวเดินกลับมาใหม่ สวยมาก
ดูนี่ก็ได้ดูนี่ก็ได้ สาหร่ายย่างค่ะดูก่อนได้ค่ะ
ก่อนได้จ้า อาหารเยอะแยะนะคะทุกคนจ๋า เยอะแยะน่ากินทั้งนั้นเลย
ก่อนได้จะแวะดูก่อนได้นะคะร้อนเลยจ้า
โจ๊กโจ๊ก หอยปูนะคะ ดอง
ไก่ดีจ้า ไก่นะ
เอ้าอยู่ไหนมา
อยู่ตรงจอมท้อง
เหรอ โอ้ยว่าคุณนี่ นะทุกคนจ๋า